สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับ หัวสวมเร็วนะครับของก๊อกน้ำขนาดมาตรฐานนะครับหนึ่งส่วนสองนิ้ว จากประสบการณ์ที่ซื้อมานะครับ ก็จะเจอปัญหาอยู่นิดนึงคือมันสวมแล้ว มันไม่ล็อกนะครับ ก็เหมือนกับมันมีอยู่ หลายขนาดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ทั่วไปนะครับ ไม่มียี่ห้อไม่ได้แบรนด์ดังอะไร มันก็จะให้มา อันนี้มากับเป็นนี่นะครับ เป็นสายแบบ ยืดได้นะครับ สายแบบนี้ ดูจากรีวิวตามพันทิปแล้วก็จะพบว่า มันราคาถูกนะครับ ขายดีมาก คนซื้อเยอะ แต่ว่า ถ้าเอามาใช้กับ ก๊อก น้ำในบ้านที่มีปั๊มนะครับ ถ้ามีปั๊มน้ำเนี่ย แรงดันมันจะสูงเกินนะครับ ก็จะทำให้ สาย ยืดจนมันแตกบ้าง หัวตรงนี้มันหลุดออกมาบ้างนะครับ สายข้างในนะครับ มันหลุด น้ำก็จะรั่วนะครับไอ้ข้างนอกมันยังขันอยู่ มันก็จะมีปัญหาว่าสายหลุดสายแตก ไม่ทนนะครับ แต่ถ้าแรงดันไม่ได้สูงเกิน ก็ถือว่าเป็นสายที่ใช้งานได้ดีนะครับ ก็ต้องดูว่าบ้านเราถ้าปั๊มแรงดันสูง สายแบบนี้ก็ไม่เหมาะที่จะนำมาใช้งานนะครับ ก็ควรใช้สายที่เป็นสายยางแบบ แบบนี้นะครับ เป็นสาย พลาสติกมี ลวดถักนะครับ มันก็จะไม่หักงอง่ายนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือม้วนเก็บลำบากนะครับ มันจะพันกัน นะครับ อ่าก็มาเข้าเรื่องของเราเกี่ยวกับหัวสวมเร็วนะครับ อ่าอันนี้ซื้อมาก็มันก็จะเสียบกันได้กรึบวิธีสวมก็คือดันเข้าไปเลย ก็จะล็อกอยู่ เวลาถอดก็ ดึงตรงนี้ลงมา มันก็จะหลุดนะครับ ก็ใช้ง่ายครับ เป็นทำให้เราใช้งานได้ง่าย ง่ายมาก อ่าทีนี้ผมก็ซื้อ มาหลายยี่ห้อนะครับ ที่เคยใช้งานมาอย่างอันนี้เป็นของ ยี่ห้อ เนี่ยแหละ ยี่ห้อนี้แหละนะครับ มันก็จะใช้งานกันได้นะครับ เสียบไปก็ล็อก นะครับ อ่า ทีนี้ปัญหามันมาเกิด หลังจากที่ผม ซื้อยี่ห้อล่าสุดมาก็คืออันนี้ นี่ครับ มันจะมาเป็นเซตนะครับ เซตของมันนะครับ ก็คือมันจะให้หัวนี้มาด้วย อ่า การใช้งานกับหัวของมันถือว่าโอเคนะครับ ไม่เอ่ยแล้วกันยี่ห้ออะไรนะ ไม่บอกหรอกยี่ห้ออะไร มันใช้งานได้ดีเลยนะครับ ล็อกแน่นหนา วัสดุคุณภาพดี ราคาแพงกว่าชาวบ้านเท่าตัวเลย เสียบดีเลยครับ กึกล็อกแน่นหนาใช้งานได้นะครับ แล้วผมก็ซื้อก๊อกมาเปลี่ยนนะครับเป็นก๊อกที่มันมาพร้อมหัวสวมเร็วเลย อืมอันนี้มันเป็นก๊อกมาอย่างนี้เลยกรึ๊บ อันนี้ก๊อกก๊อกไม่ได้เอามานะครับติดไปละ เอาแต่หัวมาให้ดู ก็จะเห็นว่ามันก็คือสวมเข้าไป กรึ๊บ เนี่ยมันไม่ล็อกครับ ระยะมันไม่พอ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ไอหัวก๊อกตัวนี้มันไม่ได้มาตรฐาน หรือว่า ไอหัวก๊อกอันนี้ มันไม่ได้มาตรฐาน ผมก็ไม่รู้หรอกมันมีกี่มาตรฐานยังไง แต่ถ้าเทียบกันดูก็จะเห็นว่า นี่นะครับเทียบปลายให้มันเท่ากัน จะเห็นว่า มันก็ใกล้เคียงนะครับ แต่มันไม่ได้มันเสียบไม่ได้ ระยะมันขาดไปนิดนึงนะครับ มันมาติดไอ้ตัวนี้แหละ แต่วิธีสวมก็คือถ้าเราดึงตรงนี้ออกมา แล้วเราดันขึ้นไปใหม่ อันนี้ก็จะล็อกแล้วนะครับแน่นเลยติดละ แต่ถ้าเราไม่ดึงมันจะไม่ล็อก นะครับ มันติด เนี่ยต้องดึงกึกแล้วก็ดัน โอเคอันนี้ก็จะล็อกได้ละ กับหัวอันนี้อันนี้เป็นหัว หัวที่มากับไอ้สายยางอันนี้ นะครับ ก็ปัญหาเดียวกัน ไม่อยู่ ต้อง อย่างนี้ถึงจะอยู่นะครับ ถ้าเอามาเทียบ อันนี้จะเห็นชัดเลยว่า ระยะ มันต่างกันอยู่นิดนึงเห็นไหมครับ ไอ้ช่วงที่มันจะสวมเข้าไปได้จนสุด บ่ามันบ่ามัน บ่ามันไม่เท่ากันนะครับ ไอ้ช่วงตรงนี้อันนี้จะลึกกว่าอันนี้จะตื้นกว่า นะครับถ้าเทียบให้เท่ากันเนี่ยจะเห็นเลย มันก็เลยเป็นปัญหาว่าพอ อุปกรณ์ที่ อันนี้มันใช้กันได้ นะครับ พอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บ มันขาดไปนิดนึงถ้ามันดันเข้าไปได้อีกนิดนึงมันก็จะล็อกกลึก แต่มันไม่ได้มันขาดไปนิดนึง นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้นะอันนี้ก็น่าจะเป็น ขนาดมาตรฐานเดียวกันกับตัวนี้ นะครับ เท่ากัน ทำให้ดันแล้วมันขาดไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวนี้หัวนี้ผมก็ว่ามันก็รู้สึกจะ มาตรฐานเดียวกับไอ้หัวใหญ่ เดี๋ยวดัน อันนี้ได้ อันนี้ล็อกนะครับ เราดูหัวนี้สิ ล็อกได้เห็นไหมครับ ผมก็ อันนี้มากับอันนี้มา อันนี้ได้ ล็อกกันได้หมดนะครับ มาดูหัวนี้อีกที อันนี้คือเหลือจะเห็นว่ามันเหลือนะครับ แปลว่าสเปซมันพอ อันนี้ ก็คือหัวนี้ หัวนี้ลึกเท่ากับของตัวนี้ นะครับ มาตรฐานเดียวกัน ลึกเท่ากัน ก็ใช้กัน ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าหัวสวมเร็ว ขนาดตรงนี้มัน ลึกไว้ก่อน ให้มันยาวไว้ก่อน มันก็จะใช้ได้กับ หัวสวมเร็วแทบจะทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะดีจะถูกจะอะไร มันจะสวมกันได้หมดนะครับ แต่ถ้าเราไปซื้อก๊อก ตัวนี้ หรือหัวสวมเร็วถูกๆนะครับ มันแถมมากับ ไอ้ที่ฉีดสายยางอะไรนี่ ถ้าบ่าตรงนี้มันตื้นไปนิดนึง ซึ่งผมว่ามันก็คงเป็นมาตรฐาน ของมันสักอันหนึ่งแหละ เพราะมันก็ใช้กับหัวหลายๆอันได้ หัวที่มันให้มามันก็ใช้ได้นะครับ แต่หัว อันนี้ก็ได้นะเอาจริง อันนี้ก็กลึก นะครับ กลึกล็อกอยู่ แต่จะมีหัวไอ้ยี่ห้อนี้แหละ เนี่ยที่มัน มันไม่พอนะครับ มันไม่ มันไม่ล็อกนะครับ มันดันไปแล้วมันไม่ล็อก ต้องช่วยมันอย่างนี้นิดนึง เหมือนกับมันออกแบบมา ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ ขาดระยะขาดไปนิดนึง นะครับ แต่กับหัวของมันเองนะครับ ที่มาเป็นเซต มันให้มาเป็นเซตนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา ระยะพอใช้งานได้ ก็ถ้าเรามีก๊อกน้ำเป็นก๊อกสนามนะครับ สมมติถ้ามันให้หัวอันนี้มานะครับ เราก็ขันมันออก เอาหัวที่เราซื้อมากับ กับหัวสวมเร็ว อันนี้ขันเข้าไปแทนนะครับ ใส่เข้าไปแทนไอ้หัวนี้ มันก็จะใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา หรือถ้าเป็นก๊อกที่มันปากเล็กลง ไม่ใช่ปากขนาดนี้นะครับ มันก็จะมี มันก็มีอันนี้มาให้พร้อมนะครับ โอ้ยร่วง แล้วก็ขันเข้าไปอย่างนี้เลย มันจะมีลูกยางมาให้อยู่แล้ว ปึ๊บ มันก็ใช้งานได้นะครับ กับของมัน พูดง่ายๆว่าเซตของมัน ที่เขาขายนะครับ พลาสติกคุณภาพดีครับ ใช้งานได้ดีเลย ล็อกแน่น สายยางนี่ขันแน่นตึ๊บ เรียกว่าคุณภาพสาย อ่า พลาสติกคุณภาพ วัสดุดีหมดนะครับ แล้วในเซตของมันที่มันให้มา ก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ปัญหาจะเกิดก็ต่อเมื่อคุณเอาไปใช้กับ ยี่ห้ออื่นนะครับ เอามาใช้ผสม คุณซื้อก๊อกมาปุ๊บมีหัวมา แต่หัวมันนี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าหัวอันนี้ไม่มาตรฐานหรือยังไง แต่มันก็จะคุณก็จะเจอปัญหา คือแทนที่จะเสียบสวมจึ๊บแล้วมันล็อกเลย มันไม่ล็อกนะครับ ต้องช่วยมันนิดนึง ต้องดันอย่างนี้นะครับ มันก็จะล็อก ใช้ได้ ก็คือมันก็ล็อกอยู่นะครับ แต่ว่าต้องช่วยมันนิดนึง ดันเข้าไปกรึ๊บแทนที่มันจะล็อกเลย มันไม่ล็อกนะครับ ไม่เหมือนแต่หัวหัวอย่างนี้มันก็ล็อก อันนี้ไม่อ่าน อันนี้ก็ไม่ล็อกนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันนี้ แต่อันนี้ได้ อันนี้ล็อกง่ายเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะเป็น ข้อคิดเล็กๆนะครับ ก่อนที่จะ ซื้อ หัวสวมเร็วนะครับ การเลือกหัวสวมเร็วคุณอยาก จะซื้อยี่ห้อไหน ราคาถูกราคาแพง ลอง พิจารณาดูดีๆนะครับ ว่าคุณมีก๊อกรุ่นไหนอยู่ ก๊อกคุณ เปลี่ยนหัวได้ไหมเป็นก๊อกสนาม เปลี่ยนหัวอันนี้ได้ไหมก๊อกสนามมันจะมีอยู่ มันจะมีหัวให้ขันตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นก๊อกสนาม คุณสามารถ ส่วนใหญ่แล้วก๊อกสนามมันจะมาเป็นหัวแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้จะไม่มีลูกยาง มันจะเป็น ลายสม่ำเสมอที่เอาไว้ให้เอาสายยางสวมเข้าไป นะครับ แล้วก็เอาไอ้เข็มขัดรัด ก็ส่วนมากก็ถ้าจะใช้กับหัวสวมเร็วนะครับ คุณก็จะต้องขันไอ้ตัวนี้ออกของเก่า ขันของเก่าออก แล้วเอาที่เป็นหัวสวมเร็ว ที่มากับ ที่มากับหัวสวมเร็วนะครับ ที่ซื้อมันเป็นเซตนะครับ ขันเข้าไปแทน คุณก็จะใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้งานก๊อกสนามอยู่ คุณจะซื้อ ชุดนี้มาใช้งาน ไม่มีปัญหาเลยครับ คุณเปลี่ยนหัวตัวนี้ที่เขาให้มาด้วยกันเป็นเซต ใช้งานได้ดีเลย แข็งแรงทนทานใช้ได้ครับ แต่ ผมซื้อก๊อกมาใหม่ เปลี่ยนก๊อก ปุ๊บ มันมีหัวสวมเร็วมาให้ด้วย ทีแรกก็เห็นว่ามันก็เป็นหัวเหล็ก มันน่าจะแข็งแรงดีกว่าพลาสติกนะครับ ก็น่าจะใช้หัวนี้ ปรากฏว่า ไอ้หัวสวมเร็วที่ซื้อไว้ มันเสียบแล้วมันไม่ล็อกครับ ใช้งานไม่สะดวก ก็เลย ต้องถอดออก แล้วก็เอาหัวของมันเนี่ยแหละ สวมใส่เข้าไปแทน นะครับ ก็ใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าจริงๆอยากใช้อันนี้มากกว่า แต่ติดนิดเดียวไอ้หัวที่ซื้อมา มันไม่ล็อกนะครับ ถ้าเป็นหัวอย่างตัวนี้ มันก็ กึกล็อกเรียบร้อย สวมเข้าไปล็อกง่ายนะครับ ก็เลยติดนิดนึง ตรงมาตรฐานที่มัน หลากหลายยี่ห้อและขนาดมัน ผิดกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ฝากไว้เป็น ข้อคิด เป็นข้อมูล ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อหัวสวมเร็ว ยี่ห้อต่างๆนะครับ จริงๆแบบถูกๆหัวแบบถูกๆผมเห็นมีตั้งแต่ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท นะครับเป็นหัวแบบนี้ครับแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะยี่ห้อนี้ก็เป็นร้อยเหมือนกัน เป็นหัวอย่างนี้น่าจะแบบนี้ครับเอาง่ายๆเลย เป็นหัวประมาณนี้พลาสติกแบบนี้ คุณภาพจริงๆก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ไม่ได้ห่วย มันก็ ล็อกอยู่อะครับ มีตั้งแต่ยี่สิบห้าบาท สามสิบบาทสี่สิบบาท แล้วแต่นะครับ อ่าอย่างตัวนี้ตัวนี้เป็นเซตมา เป็นเซตมาประมาณร้อยหนึ่งร้อยบาทได้มีสองหัวกับ สวมเร็วอีกหนึ่ง นะครับ ถ้ามีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมดูก็ สี่สิบห้าบาท อ่าประมาณห้าสิบมีสามหัวเหมือนกันเป็นเซตเหมือนกันเลย มีอันนี้มีอันนี้สองหัวนะครับฝั่งหนึ่งจะมี stop valve อีกฝั่งหนึ่งไม่มีนะครับ เพราะฝั่งที่ไม่มีจะเป็นฝั่งน้ำน้ำเข้า นะครับน้ำไหลไปทางนี้ ส่วนไอ้ฝั่งน้ำออกมันจะมี stop valve อยู่ด้านหลังนะครับเวลาเรา สวมกับฝักบัว จะใช้งานได้ไม่มีปัญหาพอเราถอดออก กึ๊บ stop valve จะทำงานนะครับน้ำจะไม่พุ่งพรวดออกมา น้ำจะไม่พุ่งออกมาเพราะงั้น เขาถึงขายเป็นเซตมีสองหัวนะครับหัวหนึ่งมี stop valve อีกหัวหนึ่งไม่มี stop valve ฝั่งที่มี stop valve เราจะเอาไว้กับ ฝั่งที่เป็น ฝั่งน้ำออกนะครับ ถ้าฝั่งน้ำเข้าเราก็จะใช้ไม่มี stop valve นะครับเนี่ยจะมีสองด้าน ถ้าดูจากในรูมัน นะครับ ด้านนี้จะมี stop valve นะครับจะเห็นว่ามัน ไม่ทะลุนะครับส่วนด้านนี้ ด้านนี้จะเห็นว่ามันมองเห็นสายยางได้เลยนะครับไม่มี stop valve อันนี้ก็คือสวมกับก๊อกน้ำนะครับฝั่งก๊อกน้ำแล้วฝั่งนี้เราจะสวมกับพวกที่เป็นหัวฉีดนะครับเวลาเราถอดหัวฉีดออกจะเปลี่ยนเป็นหัว หัวอื่นๆอาจจะมีหลายหัวนะครับที่เราจะใช้น้ำมันจะไม่พุ่งออกมาเราไม่ต้องไปปิดก๊อกนะครับจะใช้งานได้สะดวก นะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ